อรุณสวัสดิ์ ตอนเช้าจาก ประเทศอังกฤษนะครับ สวัสดียามเช้าวันนี้อากาศดีมีแดดหน่อยแต่ว่า ถนนแฉะเพราะว่า ช่วงนี้เป็น หน้าหนาวเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ฝั่งนี้น้ำท่วม ฝนตก ถนนแฉะ นะครับ โอ้ปีนี้มีน้องแกะมานอน เขาเอาแกะมาปล่อยออกมาให้กินหญ้าดิฮิ Morning โอ้โอ้โอ้ Morning โอ้ น้องหมาเห่า โดนหมาเห่า โอ้ปีนี้ ฟาร์มแกะ หน้าร้อนไม่เคยเจอ แกะ ปีนี้มาเจอแกะ เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้ฝั่งโน้นมีฝูง Morning.
ตรงนั้นเป็น Blackpool Tower นะครับ เราจะเดินให้ดูบรรยากาศไปก่อน เดินชมบรรยากาศธรรมชาติยามเช้านะครับ ของประเทศอังกฤษ ไม่มีคนดูเราก็จะไลฟ์เพราะว่าช่วงเดือน 2 เดือน 3 เดือนวันนี้ไม่มียอดวิวครับ YouTube เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนอัลกอริทึมมั้ง ฝั่งนู้นที่เห็นอยู่เป็นน้ำท่วม น้ำท่วม เพราะว่าฝนตกช่วง 2-3 วันนี้ฝนตก ก็เยอะอยู่ แต่ปีนี้รู้สึกจะแล้งมาเดือนนี้ ฝนเริ่มตกที่เราเห็นนะ มีน้องแกะนะครับ ปีนี้เขาแกะมาปล่อย ตรงนี้น้ำท่วมคงมีน้ำกินพอดี เป็นฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงแกะนะครับ ที่เราเห็นนั่นนะที่เห็นเป็นหลังคาหลังคานั่นเป็นฟาร์มครับ เป็นโรงนอนโรงวัวแกะ เอาไว้เก็บพวกหญ้าพวกอะไรนะครับ พอมีแดดเขาก็ปล่อยมันออกมา ให้มากินหญ้านะครับต้นไม้เริ่มแห้งเริ่มแห้งแล้วนะ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว พอเข้าหน้าหนาว <coughs> ต้นไม้ต้นหญ้าทางประเทศอังกฤษใบก็จะร่วงนะครับ ร่วงหมด นี้เรามาเดินสำรวจธรรมชาตินะครับ สำรวจธรรมชาติเพื่อผ่อนคลายโดยเสียงธรรมชาติ จากข้างทุ่งของประเทศอังกฤษ ฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Marton Mere Local Nature Reserve เป็นที่เอาไว้ให้สำหรับคน local เขามาเดินพาหมามาเดินพักผ่อนหย่อนใจครับว่าจะถ่ายอัดคลิปธรรมชาติไป stream นะครับ ไป stream เอาละกลับมาพอดี ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์สดด้วยตัวเอง เพราะว่า มัวแต่ไป มุ่งมั่นอยู่กับการเขียน ทำโปรแกรมนะครับ ทำโปรแกรม stream YouTube ไปใช้แล้วก็ทำเพลง AI มั่ง เนื่องจาก อยากลอง stream ดูนะครับ ก็เลย ใช้ เขาเรียก MMPEG FF M FF MPEG นะครับ FF MPEG เป็น ไฟล์โฟลเดอร์อะไร media ลืมชื่อนะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับ stream สำหรับตัดต่อวิดีโอก็ได้ stream วิดีโอก็ได้ แต่ว่ามันต้องใช้ command line นะครับ เป็น command line ใช้ได้ทั้ง Linux Mac แล้วก็Windows นะครับ แต่ส่วนตัวก็ จะใช้ Linux เป็น ตัวทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวทำเซิร์ฟเวอร์โอ้ คันหัว นะครับตัวทำเซิร์ฟเวอร์ในการ ทำ เซิร์ฟเวอร์สำหรับ stream นะครับ ก็จะลง Ubuntu Server ซึ่งเป็น Linux ตัวหนึ่งสำหรับ stream วิดีโอแล้วครับวิดีโอเราก็จะมาถ่ายอย่างนี้แหละนะครับ ก็มันไม่มีคนดูหรอกแต่อยากลองทำดูว่า มันจะทำได้ไหมก็คือทำได้แหละ ลอง stream ไปหลายช่องแล้วก็ติดมั่งกระตุกมั่ง แต่ช่องส่วนตัวนี้ก็คือทำแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ต้องไป config อะไรอีกนิดหน่อยเพราะว่ามันได้แค่คลิปเดียว ตอนนี้ก็ลอง stream เพลงแนว lo-fi อะไรนะ พวก lo-fi นะครับ เป็นเพลงดนตรีบรรเลง ใช้ AI ทำใช้ Suno แต่เพราะว่าซื้อ จ่ายเงินซื้อ เครดิตไปแล้วจะใช้ทันหรือเปล่าไม่รู้เหลือ 2,000 เครดิตเนี่ย เพราะว่าหมดมุกในการ จะทำ เพลงนะครับเพราะไม่มีความรู้ด้านนี้ก็เขียนให้ ChatGPT เขียนเพลงมั่วๆทั่วๆแล้วก็ไปใส่ดนตรี เอานะครับ ก็ กำลัง ทำเป็นระบบ auto นะครับ ให้มัน stream คลิป stream เป็นวิดีโอสารคดีประมาณ หรือว่าพวกพูดพวก พระเทศอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เดี๋ยวจะลองเทศ เป็น เดี๋ยวลองหา บทเทศมาก่อน บทเทศมาแล้วก็ลองเทศทั้งวันทั้งคืนทำเป็น พระ ทุกวันนี้พระบ้านเรา เชื่อถือไม่ได้แล้วเดี๋ยวตาคั่งจะลองมาเป็นพระเองนะครับจะลองมาเป็นพระ ทำ เป็น คนเทศเอง ให้ความรู้ เองเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ทำหลายอย่าง ทั้งทำ Stream Server นะครับ ใช้ FFmpeg บวก Nginx นะครับ Nginx ทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ สามารถทำเป็นเว็บสำหรับเล่นหนังก็ได้เห็นพวกเว็บเถื่อนพวกอะไรก็ใช้พวกนี้แหละทำนะครับ ใช้ FFmpeg ทำ Morning
Morning, morning.
ก็ออกมาเดิน ด้วยคุยไปด้วยนะครับ เป็นไม่ได้มาเป็นเดือนกว่าแล้ว มัวแต่สนุกกับการดื่ม จนลุกไม่ไหว <laughs> แล้วก็พอดีเด็กปิดเทอมด้วยก็ทำให้ขี้เกียจถ้าไม่ออกมาก็จะขี้เกียจไปเรื่อย ก็เลยต้องพยายาม เข็นตัวเองออกมาวิ่งนะครับ วิ่งเสร็จแล้วก็จะมาไลฟ์สด เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศตรงนี้แอปเปิลนะครับเนี่ยเหลือใบร่วงหมดแล้ว ใบร่วงหมดแล้ว ก็เหลือแต่ลูก ตอนนี้ลูกก็เริ่มร่วงนะครับ ไม่มีใครเก็บไปกิน เก็บไปกินได้นะครับ แต่ถ้าเก็บไปขายพวกแอปเปิลพวกสตรอเบอรี่พวกอะไรเนี่ย ถ้าไปทำการค้าเพื่อหากำไร อาจจะถูกจับถูกปรับได้นะครับ ถูกปรับนะครับ เพราะผิดกฎหมายเป็นของป่าเก็บกินได้แต่เก็บไปขายไม่ได้นะครับพวกเห็ดพวกอะไรเหมือนกัน บางป่าบางที่นี่ต้องประกาศเลยห้ามเก็บ เพราะว่าเอาไว้ให้สัตว์ป่ากินนะครับ เป็นอาหารสัตว์ป่า โอ้เนี่ยร่วงเต็มพื้นไปหมดเลยแอปเปิ้ลมาคุยข้างทุ่งกันต่อนะครับสถานการณ์ช่วงนี้ที่ประเทศอังกฤษก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว เกิดเหตุการณ์ไล่ทำร้ายกันบนรถไฟไล่ทำร้ายนะครับ แบบแทงมั่วไปเลยนะครับคือทำร้ายคนมั่วมั่วมั่วไปหมดเลย เป็นคนอังกฤษผิวสีนะครับเป็นคนผิวสี Morning.
Morning.
คนอังกฤษผิวสีชื่อวิลเลียมแอนโทนีวิลเลียมนะครับวิลเลียมอยู่แถวแถวทางปีเตอร์เบโรนะครับปีเตอร์อยู่เมืองปีเตอร์เบโรนะครับไปขึ้นรถไฟไปแล้วเอามีดยาว มีดทำครัวยาวเกือบ 20 เซนนะครับ ยาวเท่าแขนเนี่ยนะครับ ไปไล่แทงบนรถไฟเหตุการณ์ก็คือ ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งวันศุกร์ไอ้หมอนี่เนี่ยโทเนี่ยนี่ นะครับ ไป มันเข้าไปขู่คนในร้านตัดผมนะเป็นร้านตัดผมคงเป็นคนแขกร้านตัดผมคนแขกนะครับ ก็เอามีดไปขู่เขาเลยพวก ช่างตัดผมพวก คงเป็นพวกทางคือชาว อิรักชาวอิหร่านนะครับร้านตัดผมที่อังกฤษส่วนมากจะเป็นคนอิรักอิหร่าน แตก วิ่งแตกกันหมดทั้งทั่วร้านนะครับ <laughs> เพราะว่าไปของไปไอ้นี่พอเห็นคนในร้านมีแต่ผู้ชายคงไม่กล้า แล้วมันก็ออกไปจากร้านตัดผมนะครับออกไปจากร้านตัดผมแล้วไปต่อที่ park หรือว่าที่ สถาน ป้ายรถเมล์ ไปที่ป้ายรถเมล์ไปฟันหน้าเด็กอายุ14นะครับไปฟันหน้าเด็กอายุ14ไอ้ร้านตัดผมนี่แจ้งตำรวจช้าไป2 ชั่วโมง แจ้งช้าไป แจ้งตำรวจช้าไป2 ชั่วโมงไม่รู้อะไรเพราะว่ามันอาจจะใช้ <laughs> แรงงานเถื่อนหรือว่าอะไรก็ได้นะครับอาจจะใช้แรงงานเถื่อนเลยแจ้งตำรวจช้าให้เพื่อนไปหลบก่อน นะครับ แล้วพอไอ้แอนโทนีนี่ออกจากร้านตัดผมไป ฟันหน้าเด็กนะครับ ฟันหน้าเด็กอายุ14แจ้งตำรวจมันหนีไปได้อีกนะครับ หนีไปได้ทีเนี้ยเช้านั้นเหตุการณ์นั้นคือวันศุกร์นะครับ วันถัดมา วันเสาร์ ตอนเย็นวันเสาร์ประมาณทุ่มหนึ่ง มัน ขึ้นรถไฟนะครับขึ้นรถไฟจากรถไฟออกจากดอนคาสเตอร์มันขึ้นที่ ปีเตอร์โบโร แล้วก็ ขึ้นไปแล้วก็ ไปไล่แทงเขาแบบมั่วเลย แบบเนี้ยอยากมันก็พูดว่าอยากตายอยากตายฆ่าโอ้ยไม่ใช่สิฆ่าฉันเลย ฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยอะไรประมาณไม่ใช่ฆ่าไอ้ นะครับ ไล่แทงเขาไปทั่วบอกเอาเลยเอาเลยอะไรของมันประมาณนี้นะครับคำ บอกให้ใครนะบอกจัดการกูเลยแล้วก็ แกว่งมีดไล่แทงนะครับแล้วก็มี พลเมืองดีเป็นชาวแอลจีเรียนะครับ เข้าไป สู้นะครับถูกแทงบาดเจ็บสาหัสอยู่ตอนนี้ นะครับถูกแทงบาดเจ็บสาหัส เป็นคนแอลจีเรียเป็นพนักงานบนรถไฟนะครับ ช่วยชีวิตคนได้หลายคน ถูกคนทำร้ายถูกทำร้ายไป10 คนนะครับ บาดเจ็บสาหัส2ก็เป็นเหตุการณ์ที่ สะเทือนขวัญ คนอังกฤษนะครับเพราะ มันไล่ทำร้ายคนบนรถไฟขณะรถไฟ ความเร็วสูงกำลังวิ่งนะครับวิ่งอย่างเร็วเพราะว่ามันต้อง ไปลอนดอนคืนวันเสาร์ที่ คนกลับบ้านนะครับ กลับบ้านหรือว่าไป กลับจากทำงาน กลับบ้านหรือว่ากลับจากทำงานมา ขึ้นรถไฟกลับบ้านกัน แต่นี่ไป ไม่รู้อินโน จากไหนอ่ะน่าจะเป็นพวกจิตไม่ปกติหรือเปล่านะครับตอนนี้ตำรวจ จับ ตำรวจก็ใช้ปืนไฟฟ้าครับจับตอนแรกจับสองคนอีกคนไม่เกี่ยว ไอ้นี่ทำคนเดียวนะครับไอ้วิลเลียมทำคนเดียว ก็โดนตั้งข้อหา แรง ถึง11ข้อหานะครับ11ข้อหา ทำร้ายร่างกาย ฆาตกรรมโอ้เจอเยอะน่าจะติดหลายปี ถ้า แบบนี้ ก็คงน่าจะโดนตลอดชีวิต นะครับตลอดชีวิตก็คงเต็มที่30 20 30 ปีนะครับ20 30 ปีเพราะว่าเป็นพวก ก่ออาชญากรรมร้ายแรงนะครับ เป็นคดีร้ายแรง ในที่สาธารณะแล้วก็ คดีทำร้ายร่างกายด้วยมีดที่อังกฤษเนี่ย เพิ่มขึ้น เยอะนะครับ เพิ่มขึ้นเยอะคนใช้มีด วันก่อนนี่ก็ แทงเด็ก อายุ 14 ใน park นะครับที่ลอนดอนนะ ทำร้ายกันเยอะเลย สมัยแต่ก่อนที่ <coughs> เมืองที่ว่าปลอดภัยที่สุดใน โลกอย่างลอนดอนเนี่ยกลายทุกวันเนี่ย เป็นว่าอันตรายที่สุดแล้วเพราะว่าพวกอพยพมาเยอะนะครับ อพยพไปเยอะ คนอังกฤษก็เริ่มไม่พอใจแล้วอย่างที่เห็นเขาออกมาประท้วงกันนะครับ ออกมาประท้วง เพราะว่ามาเยอะเกินไอ้พวกข้ามฟากมาก็มาเนี่ย ได้เงินใช้ฟรี อาทิตย์ละ10 ปอนด์บ้านอยู่ฟรี นะครับ10 ปอนด์เดือนหนึ่ง40 4 4 16 1,600นะครับเงินฟรี 1,600เยอะกว่า <laughs> เงินผู้สูงอายุรายเดือนประเทศไทยอีกนะครับ โอ้ Morning. Morning. อ๋อ เป็น มาขี่ม้า แล้วไปต่อ คนพาหมามาเดินเยอะครับช่วงนี้ โอ้ฝั่งนู้นเป็นแก๊งเลย ก็ฝั่งนู้นเขาจะเป็นรับจ้างนะครับ เป็นรับจ้างพาหมามาเดิน The แก๊ง
We just, sitting. Yeah, and it was so good. We had a mobility scooter. Later we had another guy and the woman with the dog, the tall one. And he, when you seen something like that before, boof, boof. I just was recording quite a lot and I said to Roxana, I said, look, I said, look. I said, the mobility scooter just passed. I asked them to go on the side, shout on the side now. So they went on the side. Wait, he was waiting. I took him on closer to me.
เอา
I took him
คงเป็นคนรับจ้างพาหมามาเดินนะครับ
the guy said, thank you. I started to talk to him a little bit. He was like very strict with them. So, the guy was very nice. No, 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 no. Because he was like this. So I in my back okay. I do.
ไม่ได้ไลฟ์สดนานทางมือถือนานเนี่ยมีลูกเล่นอะไรให้ใหม่เนี่ย
No jumping.
นะใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้อะไรเนี่ย question คุณคิดว่าอังกฤษยังน่าอยู่อีกไหม เขามีให้ใส่ในนี้ด้วยสตาร์ทไปเลยโอ้เรามาเดินกันต่อนะครับอันนี้เป็นข้างทุ่งครับเราออกมาข้างนอกนี่จะเจอแต่คนอังกฤษนะครับ แต่ถ้าในเมืองนี้จะเจอแต่พวกผสมนะครับ พวกอพยพคนแขกคนอะไรก็เต็มไปหมดเลยนะครับ
Looking at 'em.
โอ้แอปเปิลร่วงเต็มไปหมดเลย โอ้ เมืองที่อยู่นี่ช่วงนี้คนดำทั้งคนดำทั้งคนแขกเต็มไปหมดเลย นะครับ สมัยแต่ก่อน 10 ปีที่แล้วนี่ยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะเลย อีกา ใบไม้ร่วงหมดแล้วครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวพอดีวันนี้อากาศดีก็เลย ออกมาเดินซะหน่อย ไม่งั้น ก็จะอยู่แต่ในห้องอยู่แต่กับคอมนะครับ อยู่แต่กับคอมพิวเตอร์ ก็ไม่ไหว ออกมาฟังเสียงธรรมชาติเพราะว่า รู้สึกว่าอาการ หูวิงกำเริบ tinnitus นะครับเสียงในหู tinnitus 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 นะครับ อาการเสียงในหูกำเริบก็เลยต้องออกมา เดิน ฟังเสียงธรรมชาติหน่อย ใบไม้ร่วงหมดแล้ว โอ้รู้สึกหิวข้าวจัง เดี๋ยวเราคงต้องจบ ไลฟ์แค่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่า ระบบของ YouTube จะสับสน ระหว่าง ใช้ซอฟต์แวร์สตรีมมิ่งวิดีโอกับ <laughs> โทรศัพท์ stream โทรไลฟ์ผ่านโทรศัพท์เนี่ย ก็คือมันไม่ส่ง อัลกอริทึมยังงงนะครับว่าตกลง เราช่องนี้จะทำอะไรกันแน่ ปกติก็คือจะไลฟ์สดเฉพาะมือถือนะครับ ไม่เคยใช้ซอฟต์แวร์ พอดีช่วงนี้ ทำ ใช้โปรแกรม MMPEG ไลฟ์สด ได้สำเร็จ แต่ถึงจะยังไม่ 100%แต่ก็ ไลฟ์สดได้ทิ้งไว้ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เราไม่ต้องมาเฝ้าเครื่อง ไม่ต้องมาเปิดมือถือ นะครับ ใช้ เซิร์ฟเวอร์บน cloud server stream ไปเลย ตอนนี้ คง ต้อง หยุดไว้
And the thing is, I said to Keith yesterday when we was having a conversation about essential work and his knee.
โอ้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ